เอาละครับตอนนี้พวกเราอิ่มท้องกันแล้วครับผมพร้อมที่จะไปลุยทำภารกิจแล้วก็ไปเที่ยวสนุกสนุก
ครับ
ขึ้นอีกนิดนึง
สำหรับวันนี้แล้วฮะ
เย้
สำหรับวันนี้เราจะไปแบบไหนอารมณ์ไหนกันดีครับเพื่อนๆทุกคนมีไอ
นี่เขาจีบกันเหรอ
แบบไหนกัน <laughs> ไม่
เดียอะไรไหมเออนั่งยิ้มงุ้งงิ้งอะไรอ่ะ
อิ่มท้องเขาก็มาเช็คภายในไง
อิ่มท้องก็เช็คท้องเนี่ยท้องเช็คท้องอยู่
เออ บ้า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 นั่นนมเขาอะไอ
อ๋อนั้นนม
ชอบใจอ่างปิงปองมากเลย
หรอ
อารมณ์ art อารมณ์ art
หรอ
อารมณ์ art
ทำไมอยู่ดีได้อารมณ์อาร์ตขึ้นมาล่ะ
ไม่รู้รู้สึกว่าแบบปิงปองมีความ
จับนมปิงปอง
art อยู่ตรง
มีความ
พอจับ
นี้อะฮะ
อาร์ต
นมปุ๊บรู้สึกได้ถึงความเป็นศิลปะเหรอ
มันมีความ art มันเป็นเส้นเบาเส้นโค้งที่แบบมีความ art อยู่ก็เลยนึกว่ามัน art ดี
อ่า วันนี้แหละเนาะ
อ๋อความ art นะ
ยึดคอนเซปต์นี้เลย
ปิงปองนี่เป็นศิลปินถึงขั้นว่าแค่เปิดนมให้คนอื่นดูก็มีความเป็นศิลปะอยู่ในนั้นเหรอ
ใช่
ใช่ครับ
ไม่ธรรมดา
ศิลปะอยู่ใต้ร่องนม
ใช่ศิลปะใต้รังนมนะคะในวันนี้
การแต่งตัวนะคุณผู้ชมผมบอกเลยว่ามันเป็นเทคนิค
ครับผม ครับ
เวลาที่เราแต่งตัวบ้านๆแต่งตัวสกปรกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ครับผมใช่ครับแต่งตัวสกปรก
ไม่ได้ไม่ว่าอะไรนะพูดถึงแบบ
คนที่แต่งตัวสกปรก
ทั่วไปแล้วเราอยากจะเป็นคนชิคเป็นคน modern ขึ้นเราหาอะไรก็แล้วแต่ที่มันเขียนคำว่า run away มาแปะ modern เลยเหมือนไอ้สือบอก
ใช่ครับ
หรอ
มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
มันมีสองแบบพี่เต๋อแต่งตัวสกปรกกับแต่งตัวยังไงก็ดูสกปรกครับ
เออ
มันมีอยู่สองอย่างครับผม
คือแต่งตัวสกปรกจริงๆเสื้อผ้าเนี่ยไม่ได้ซักมีเชื้อราขึ้นมีคราบนู่นนี่แต่ว่าบางคนแต่งตัวสะอาดสะอาด
ไม่ได้ซักอะไรอย่างนี้ แต่ก็ยังไงก็สกปรก
ก็ดูสกปรก
แต่ยังไงก็สกปรก
ก็ไม่รู้ว่าคือใคร
นั่นน่ะสิเนาะ
ครับ
ทำไมกูนั่งแล้วกูร้อนๆยังไงไม่รู้วะใครใครปิดแอร์กูวะ
ไม่เขาพูดถึงคนสกปรก ไม่แต่ว่าปิงปองตอนนี้เหมาะกับศิลปะพวกชาวบ้าน folk art อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบอาจจะแบบ
ใช่นี่คือแบบ handmade นะ
แต่มันจะไม่มีความ
ไม่
craft เท่านะเพราะว่าอย่างของปิงปองเนี่ยน่าจะห่างไกลจากคำว่า
handmade เย็บไม่ดีฮะ
craft มากเพราะว่า
เพราะอะไรฮะ
จะเห็นได้ว่ามีการตัดเย็บที่แบบ
น้องเขาติดกาวไว้อย่าไป
โอ้โหเฮ้ยพี่
ช้า
ง้างกันสิ
มันแหวะออกมา
ไอ้เสียดึง
มันไม่ใช่การตัดเย็บมันคือสเปรย์กาว
เออ สเปรย์กาวครับ
ใช่
นี่มันมีแบรนด์ชั้นนำทั่วโลกที่ทำคุณภาพออกมาดีๆเราจะไปซ้ำทางเขาทำไมล่ะเราก็
เอ
เออ
ต้องเป็นแบรนด์ที่
อ ใช่คนเราต้องมีทางตัวเอง
คุณภาพแบบ คนซื้อไปได้คนแบบหุยตะเข็บขาดตะเข็บขาดด้วยอ่ะ
อุ้ย ใช่เปิดออกมาได้ด้วย
มันไม่มีตะเข็บด้วยจังค่ะ
มันไม่มี
เอาเหรอ ทางเลือกใหม่
เป็นปรัชญาเลย
อ่า
เป็นปัด
ซินดี้บวมสุกเอาเผาเก็ต